เอ้ยมามาลูกมา
มาเลยบ่
มาเลยครับขึ้นมาเมืองเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง มือกล่องเด้อจ้ะนี่พายกับตาซอยสิมาแงไข่มดแดง <laughs> อยู่งานว่าอ้ายลืมอันนั้น ลืม <laughs> แนวฟัดเนาะจ้ะ ให้กลับไปแนวฟัด เอาหลานมานำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยูนบ่คำ เดี๋ยวหาแง่ไข่มดแดงเลยจ้ะมื้อนี้จะข่าว อ้าวมาแล้ววันนี้มือกล่องเลยจ้าหลานสองคน สวัสดีครับหรือยังครับ เออ <laughs> เมื่อยหลายอายแล้ว <laughs> เนี่ยมาฟัดเนาะจ้ะเนาะ หาลงมาทางโดมเลยจ้ะรอป่ายางเลยจ้ะเด้อมื้อนี้ เสาร์ของวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบห้ากุมภาหกหกเนาะจ้ะ รอมึงหมดแดงเนาะจ้ะน้ำมันนี้จะข้าวจังสิกลับ <laughs> ซื้อง่ายๆเกี่ยวขับรถมาเมื่อยไรวะลูก <laughs> เอาจ้างคืนนี้ดีพอ น้องวิกเตอร์น้องวิกเตอร์เอาอัน ถ้าเขาไม่แม่แน่ลูก ถ้าเขาไม่แม่แน่ไว้ ไปเอาโอ้เอาถุงมือน้ำเด้อลูกเด้อ
ถุงมือบ่
ถุงมือครับ
ถุงมือเดียวบ่
ครับ มาลูกเอาอันปิดเอามาทายลงไข่มดแดง เอ้ย บาดแรกเด้อจ้ะนี่อย่าเข้ามาไกลเด้อพ่อ มีแต่แม่มัน สิกัดได้นี่ บาดแรกแขกหมานกับหมานอยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ไข่ใหญ่เนาะ ไข่ใหญ่ๆน้องวิกเตอร์ถอยไป อันนี้สิกัดมดแดงสิกัด แม่สิฟัดนี่แม่เก็บออก มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ต้นมะม่วงหิมพานต์ <laughs> ไข่ใหญ่อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องมากอยู่ ห้างบ่ใหญ่จ้ะห้างหน่อยๆคอยอัน แงเอา พอกำปั้นอีหยังนี่เพิ่นก็มากอยู่จ้ะ มากอยู่จ้า อืม อืมฟัดเดี่ยวนี่ตะไคร่ใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า กำลังอันนี้นะพอมีนาง มีตะไคร่เนาะค่ะไข่ไหม ไข่ใหญ่ๆบาทแรกประมาณอยู่แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ก็สิไปรุ่นต่ออีกเนาะ เทือทายเทือบ่ทายเด้อจ้าบัดนี้ พงไว้พงไว้แป้งคือบ่ว่าให้แม่โอ้โอ้ควมควม โอ้ย อือ โอ้ยแป้งก็ว่ามาให้แม่ โอ้พงไว้ก่อนพงไว้ก่อน ถุงมือก็บ่มา บ่ต้องเฮ็ดซอยแม่เอากระตาแม่แม่หิวข้าวก็พากันไปกินข้าวเอามามาไว้พอ เอามาเออดึงขึ้นดึงขึ้น ตาแม่มา เฮ็ดข้าวเดียว เทสองสามบาทแล้วว่าหิวข้าวล่ะ หิวข้าวก็พากันขี่สอนกันเมื่อเด้อครับ อ่าคือนั่น เอาไปไป ไปเออ บ่ต้องมาก็ได้เด้อเดี๋ยวแม่โทรหาบ่ต้องมาก็ได้ ฮะ เอออ่ะอ่ะอ่ะไปไปสอนกันเมื่อ อ้าว ไปกับร้านน่ะพอตาเพิ่นเสร็จภารกิจมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ จนเที่ยงชวนกันมาใส่อันนี้พ่อแม่พี่น้อง ตามบวกเลาะผู้พี่ละจ้ะ ถึงผู้เด้อมันนี่ขึ้นผู้มาผู้บ้านน้องเมกเนาะ ไป เด่นกับร้านข้าวหนึ่ง พอตาเพิ่นมาก็เลยชวนกันมาผู้เนาะจ้ะเนาะ เอา ใส่ตุ่มเด้อบัดนี้จะสิแง่ไข่มดแดงอีก รังแหลกเด้อจ้ะนี่ อ้าว อ้าวใส่อีกบวกก็น่าบวกนี่ใส่ไปน้ำบวกนี่นะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้นี่นะมันมี
ไปไกลบ่ได้ <laughs> บ่มีหมองใส่
อืม
ใส่ไปทำบวกทำหยังเนี่ยยินกระซ่างมันเถอะเพราะมันหลงอยู่
บ่โดนไม่เสือ
เอาอีหยังคอนบ่
อืม
เอามาทางนอกพี่ที่ล่ะขนมหลงหันเอาทางนอกที่หยาดหินใหญ่ไปโอ้โอ้โอ้ อ่ะ เอาละ
ยังยังฟังมันเนาะ
เนี่ยกระซ่างมันเถอะมาขึ้นมา ใส่ไปโอ้ยใส่เขามากลางๆนี่ เอาเอาคือคือคือเป็นจังสัน เออ อันมันขาดอันมันบอกไปย้อนเขาว่าเป็นคือเป็น
โอ้ยคือติดแฮะ
เขามากลางๆพี่ตื่นอยู่ว่าคือจังเกิดหมดดีอยู่
บ่จมเฮิงเลยครับ ตื่นแฮะ
ไม่ถนัดบอก ลงอีกพอลงเลยกว่านั้น อุ้ยน้ำลึกตัวนี้
เลิกไปแล้ว
เอาลงไปอีก
โอ้โห ผมใส่ปุ่นอีกล่าง
โอ้คุณดี พี่เขาในโกนตัวนี้ พี่ บ่แม่นในโกนเลยนั่น นั่นละไอ้ซอกหินนั่นละ เขาซอกหินให้แน่จักอัน เป็นในซอกเลย ตัดเถอะมาโปะเอา หาตัดเถอะมาโปะเอา สิบายแล้วว่าแล้วอยู่คูตุ่มซีบล้างพ่อแม่พี่น้องไม่แต่ขาดกับขาด อ่าล้างสุดท้ายแล้วบัดนี้ ล้างสุดท้ายแล้วใส่เบิ่งเป็นจังใด ใส่หยากใส่ซ่า <laughs> มาสวยแถมยังขาดอยู่ว่าเศร้าตุ่มก็ได้เสือกเพิ่นขาดเนาะ อ้าวล้างสุดท้ายเด้อพ่อแม่พี่น้องมัน มาเด้อบัดนี้เด้อ พอพักคอนแขนเด้อพี่น้องมันนี่ เก็บไปไปลวกก่อน อ๋อพี่เฮ็ดดีแท้เนาะ
นี่ ตัดเลยเด้
ถือมีดตัดไงเลยบัดนี้
ตัดเลย
นี่เด้ทั้งตานี่ ทั้งสายมือก็มีเด้อ
ไปมือ
สายมือก็มีเด้อ
ไก่โหดโมเห็น
เออ ทั้งเทิงก็มีอีกเด้อหยอดหนึ่งเด้อซื้อทั้งหัวเลยหยอดหนึ่ง เด้ เออนั่นถึงเลยถึงสุดเลยเนี่ยละนี่ละ
นี่วะ
ขึ้นไปอีกนั่นเข้าไปทางในนั่นหยอดพวกใหญ่ตัว นั่นละซื้อหันละทั้งถึงเลยดึงกันว่าเออนั่น เดี๋ยวก็เห็นทันตัว เป็นแห่งกำลังสิ บานนะเด้นั่น
กำลังสิบาน
สิบานนะเด้อจ้า
กำลังหวานละซ้ำ
มันยังเขียวงามอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เปล่าแน่งามขนาด พุ่นตะนานเด้สูงๆนั่นยอดสูงอ่ะ นั่นละพวกนั้นน้ำเจ้าน้ำแน่นั่นนั่นเอออันงาเดียวกันนั่นนั่นอยู่ต่อกันนั่นเอาน้ำเจ้าเลยทีละ เออผลงาถึงนั่นโอ้ยงานั่นแช่งามขนาด เก็บผักขอนแก่นก้อนจังไปแง่ไข่หมูแดงเอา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 
มาสิซะเนาะ
เซ่เธอมันเซ่จังไรสิบาย กินข้าวว่าจ้าสิแง่ไข่หมูแดง กินข้าวแล้วเด้อจ้ะจนสิบ่ายสอง กำลังแง่ กำลังสิเท บาทแรกได้จ้ะเนี่ย
คือสิเท่ได้ล่ะบัด
มือหนึ่งลัดละละ อุ้ยแม่ใหญ่โอ้ไข่ใหญ่ตัวละพ่อ เฮ้ยไข่ใหญ่ เดี๋ยวออกเจ้าเดี๋ยวสิไปจัดการมันเอง ไข่ใหญ่ๆมานี่เด้อ <laughs> เอามาพงลงอาจจะเก็บดอก เออ เก่งเรื่องหั่นแหละจะเก็บดอกนั่น อุ้ยฝาดพงยังอยู่ตัวพอ ใจร้ายเนาะเดี๋ยวสิเก็บเอง
ยังไง
ฮะ อู้
ดีได้ละใครหลายตัว
อุ้ยไข่ร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเฮ็ดจะไปเฮ็ดมันจะไปเฮ็ดมันขอเฮ็ดเอง เฮ้ยสิเฮ็ดเองสิเฮ็ดเอง ไปหาแง่หัน วันนี้ มองแง่เด้อสิเลือกเด้อ อุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ หลายเติบด้วยจ้า มาค่ะขนาดพ่อแม่พี่น้อง ถึงผู้นี่ ใส่จุ่มเมื่อข้าที่กินข้าวแล้ว <coughs> ห่อย ข้าที่กินข้าวแล้วจนบ่ายสองพ่อแม่พี่น้อง สามโมงแดงคนแล้วจะสิได้ยามตุ่มเนาะ จะสองชั่วโมงเนี่ยใส่ไปก็ได้ จะสิมาได้จังไรละบ่ฮู้ละ บาดแหลกแห่งมันกับมันอยู่พ่อแม่พี่น้อง จนบ่ายสองจึงกินข้าว แล้ว กำลังมาบาดแหลก ใส่ แง่นี่จะข้าวจังสิไปยามตุ่มเนาะจ้ะเห็นแต่จักสองชั่วโมงในบ่ายสามหมดแล้วจังสิได้ยามตุ่มมัน อืม นี่แม่นะบาดไทยบาดไทยได้จ้า พอบาดมันทำเวลาเนาะ หาดอกแง่ไข่มดแดงไม่น่ากะสิ เก็บสีฟัดที่มันนี่บ่แง่นะเพิ่น บาทแรกกระมันอยู่จ้า พอพอมาเอาฟัดซอยแน่
ใส่ละ
อ่ะอ่ะอ่ะใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
ใส่แล้วละ
เออ
สิเบิดละ
ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว ฝนก็คืบมาอีกแล้วเด้บัดนี้แจ็คสิมาบ่มา เอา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 
โอ้ยกัดตัวคอ
ฝนสิมาแล้วพอจะแง่ไหวแล้วบ่ แง่ไหวละแง่ไหวละอันเทซะมันยังล่ะยังสองสามตัวซาวมันเป็นยังล่ะ
สิบ่ทัน ย่านฝนตก
ย่านฝนตกเตี้ย
เอาเลยบ่ซั่น
เอาเลยเอาเลยอุ้ยบาดแหลกขึ้นหลายค่ะเออเออกัดอีก เอาเลยพอเลยเลยซะเลยซะ
หลายหัง
เออเอา เอาไปเลือกอยู่เฮือนน้ำใส่กับม่วน กับหลานอยู่เฮือนนี่ โอ้ยมากขนาดมีแต่ไข่ใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องหมานแล้วจ้ะ อุ้ยบาดแหลกแห้งหมานหมานทักขนาด เอาเอาไปรุ่นต่ออีก มาเทให้ก่อนพอ เอาไปต่อ จกเอา ให้แตกให้แตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่กุกเป่าหน่อยๆ ซอยกัน ว่าเจ๊คนบาดแง่จะคล้องกัน แง่คือกันเบ้ย คือจางกันแท้ ขึ้นทั้งผู้ก็ย้อนเขาเจ้าว่ามันตรงเนาะตรงอีดีพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะ พุ่น อ๋อ ท่อกำปั่นนี่ ถ้ากัน อันนี้ เปลี่ยนใหม่ใหม่อีกแล้ว
มันมันไม่ยากพุ่น
ไม่เอาที่เปลี่ยนใหม่สั่น เปลี่ยนใหม่สั่นรอน้ำกกเป่าเนาะพอพี่น้องกกเป่าซ้ำๆเปลี่ยนใหม่แล้วจ้ะ
มันสั้นมัน
เนี่ยยายน่าสิเฮ็ดตัวนี้แล้วบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนใหม่แล้ว เท่านั้นใหม่ยาวโคตรเอาใหม่สั่นแล้วสิ อืมเอาไปจัดไป อืม เออ บัดที่สองกับมันอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องมีแต่ไข่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เออ เมซิรีบ่พ่อ
เออที่ละนะ
หลังแหลกแหกหมานเลยจ้า
เออสิมีหยังเหรอ
อีหยังอีหยัง
อ๋อ
อุ้ยขาดขาดขาดไหลจนจนเอาก้นมันไหลจนจนออกเลย
ไหนล่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหียลงเบิดว่ะ
ก็ยังว่าอุ้ยกับปูใหญ่กับกับปูใหญ่กัดมาจักพอรัดเอารัดเอา โอ้ยไหลจนจนออกข่อยเงือดไหล
โอ้ย
ข่อยห้องขาดขาดขาดกระบอกพุ่นกระปูตัวหนึ่งเนี่ยพุ่น
ใส่ล่ะ
พุ่น
โอ้กระปูที่กัด
โอ้ยไหลออกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจักใส่ปลาข่อยไป
ปลาบักลายพุ่นก้นบักใหญ่นั่นก็ยังว่ามันขาดพอพอพอก็ยังว่า
โอ้ย
โอ้ยเนาะเสียดายเด้ ข่อยกำลังดีใจขาวจูนพูนอยู่
สวดสวดเนาะ
โอ้ยบัดสิจังสี
เฮ็ดใส่ใส่ละเอาสอบมาใส่นี่ เอาสอบมาข่อยสิใส่กับปูกันเด้อข่อยเอาใส่
โอ้ยเงือดแห้ง
โอ้ย เสียดายเด้ปลาอะไรจักๆลง
ข่อยห้องน้ำกากากกับบ่ฟังเลย
กระปูกระสองตัวไง
กระปูที่ละกัดขาดบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
นี่
โอ้ยห้องกากากน้ำเพิ่นกระบ่เบิ่งทั้งก้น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 ขาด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 ก็ยังว่าขาด <laughs> โอ้ยเงือดไหลาย
อืม ปู
นั่นเพิ่นกัดอีกแล้ว
ปูใหญ่ที่ละกัด
มันหมดตัวหน่อยที่เราพอเอ้ย
ตัวใหญ่เนาะ
ปูใหญ่ ตัวลงซ้ำไปเอาเอา
ลงต้องลง
จับจับเอาพออุ้ยตัวใหญ่พอดู โอ้ยเสียดายปลาดิ เอาเอาไปซื้อเอาทั้งนอกคนนั่นปลาข่อยโอ้ยเหลือปลาหมกหน่อยหนึ่ง
ปลาบักไหล
<laughs> ปลาเป็นขาวๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเหลือเท่านี้ ส่วนอีหยังคือกับบองเพชรแท้
งามเนาะ
โอ้ยคืองามเนี่ย ซื้อเพิ่นตะบองเพชรอยู่ว่าจักแล้ว
จักนี่หยัง
โอ้ยเป็นคล้ายๆหวดน้ำพุ่นนะเป็นสันเป็นสันมีน้ำได้นี่
อือ
มีน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องแจ้งเป็นต้นอีหยัง มีหนามด้วยจ้า เอาเบิ้งหลังที่สองมันเบิ้งดากมานำในเด้อ เบิ้งกดมานำ <laughs> เฮียโขบโขบอีกซะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหยังละแน่เนาะ
อืม
อีหยังละพอ
ปลากัง
ปลากั้ง
ปลากังปลาขาว
ปลากั้งปลาขาวเด้อพ่อแม่พี่น้องมา ดากว่าขาดว่ามีกระปูพอโตตัวนี้
หนัง ปูกัด
<laughs> กระปูพอขาดโอ้ยอีหยัง
ตัวมันมีกระปู
เออใครแน่อยู่ถ้าจังสิ บ่ขาด ใส่สมองก็กลัวเนาะใครอยู่เพิ่นยังถือใครอยู่พ่อแม่พี่น้อง เมื่อใดก็ติดธุระติดธุระ ก็อยากมาคือเก่า เอ้ยสองบาท บาทแหลกหลายอยู่กับปูกัดบ่ได้เบิ่งกดเพิ่นไหลจกจกออก มาหลังที่สามบวกหน่อยๆเป็นจังใด อืม
หยังบ่
มีหยังอีก
ปลากังสักตัว
ก้างสองตัว
ปลากังสองตัว
เออ บวกบวกหน่อยหน่อยนึงเว้ยก็บ่มี
ตัวนี้ไข่อยู่ ปลากังตัวใหญ่
พอเพิ่นบ่
แม่น
พอเพิ่นแม่เพิ่นอ้า
คือพ่อกับแม่เพิ่นน่ะ
อ่า
นะ
อ่าตื่มกันไปเสร็จแล้วไปไปหลุดหลังต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวในซอกนะเบิ่งก้นเพิ่นในเด้อ
แห้งต่ำที่ดินแน่
แห้งตั้งขี้ดินนั่น เบิ่งก้นพอ ว่าเฮ็ดจังสันแล้วแห้งสีนั่น ก้นก้นเออใครแน่ โอ้ยเนี่ยเฮียอีกแล้วเฮียอีกแล้วเฮียอีกแล้วขาดอีกแล้ว
ได้หรอ อะไรนะ
โอ้ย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  โอ้ยอีหยังวะ ใส่หมอกัน
โอ้นี่ นี่ดิ
โอ้ย ได้สิบ่ได้
<laughs> ตัวกดิ
ตัวใดก็ขาดตัวใดก็ขาด ไข่ยุ่นบ่ขาดใหญ่ขึ้นมันหั่นพอสิเบิด โอ้ อีหยังจังมีแต่ขาดแท้
โอ้แต่ก็ได้เงียบ มาหลุดมือเบื้องที่เหนียวแต่
ปาดเบิ่งดากนี่เด้อ
อืมปลาขาว
เออบ่เป็นหยังตัวนั้นตายแก่แดปะกัง
ปลาขังตายบ่
<laughs> อันนี้จะแจดิ มานอยู่ตัวนี้มานอยู่มามา
นั่นบ่ โอ้ผีอยู่เจียวบ่ทัน
ไม่แจจังวะ
สองตัว <laughs> อะไรสองตัวตายเกเร
ตายแก่แล้วอ้าว มานอยู่เด้
ใครอยู่พี่น้อง
คัน มาตรฐานอีหยังบ่กัดกับแบบนี้ละ ใส่แบบนี้ละ เอา เบิ่งกดในเด้อ เออบ่เป็นหยัง อุ้ยโดนอัน
ตายเกเร
มันถ่วมเนาะสมองกูกลัวคือตายว่ะ
ชั่วโมงกว่า
คือบักลายนังมีแตะกังตายอีกแหละ ตายตัวนี้ก็ตายสามตัวถือกลายอยู่ คนเด้อตัวนึงยักแย่นั่นล่ะเออมามามา
เดี๋ยว
อุ้ยถือบัลละซ้ำนี่ของไข่แน่ มันใส่ใบเบิดขึ้นที่กระเจ้านั่นอุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่มา
กัดตัวกัดเสืออุ้ยกัด
กัดกัดอยู่ กัดอยู่
ภาพเลย
มันจะกระปูเนี่ยกัด
นี่นี่
โอ้ตายเกเร โอ้นี่มันขาดนี่โทษ
ลายจ้ะ โอ้ยขาดบางใหญ่หนึ่งคนนะ
มันหย่ำเนาะ
อันกระปูยำอีกละโอ้ยกระหยอน
มันหย่ำจังมันขาดแท้
นี่ยังจังขาดแท้โอ้ยเดี๋ยวมันกระปูลายน้ำคอนๆกระปูลาย กัด ตุ่มมนเบิดพี่น้องเอ้ย ป้านก็ยังได้แน่อยู่ มาให้อีก โอ้ยอีหยัง อีหยังนั่น
ปากกา
อีหยังนั่นคือเป็นดำดำคือหลายแท้บาทนี้ หาหกตัวมีตะกั่ง มีตะกั่งอย่างเดียวตัวนี้คือบัวตายพอตัว
มันตายตัวมันเขินหนามเลย
มันขึ้นหนาโอ้ขึ้นมาหันใจเนาะ
มันเขินหันใจเลย
อันนั้นเอ้ยไปรุ่นอีกต่อกันเรือจากอันเรือสองบ่
หนึ่ง สองสาม
ป้า <laughs> ยังมาเหรียญค่ะแต่ว่า
มันอยู่คือกัน
มันที่กัน บ่ทันถึงขนาดตุ่มโยดคือกระเจ้าเนาะ <laughs> ตุ่มบ่โยดตุ่มบ่โยดนำกี่เก่าเขาเจ้าเด้บ่ได้ไปไกล
ตุ่มประโยชน์
บ่โยดจ้าตุ่มนี่ แต่ว่าก็ถือว่าคักอยู่นะบ่โยดก็ได้ ถือว่าหมานอยู่ใส่สมองกลัวๆอีหยังสิมีแต่ขาดแต่พอ
ขาด จ้ะ ยังยังขาด
โอ้ยกระปูบ่กัด
กระปูกัดทั้งผืนมัน
สิได้เย็บขนาดเดียวจังสิได้มาอีก อย่างอีกหล่นอีก สอง
ยังที่เป็นปีเลย
ติงติงกะติง
ไปไหน
คนติงหรืออิหยังติง โอ้ยอีหยังล่ะ
ปลาขาวก็มี ปลาขาวปลากั้งที่เจ้าละ
บอกเออใครแน่ดากบ่ขาด ใครแน่ดากบ่ขาด ดากยังเหลือ นึกว่ากระปู อ้าวเขาก็เล่นน้ำอยู่เนาะ ลังสุดท้ายก็ได้เล่นน้ำอยู่เนาะเจ้านี่เนาะ อู้ยกระปูอีกเด้อระวังดากเลยนะ
โอ้
กระปูจนกินแล้วนี่อุ้ยบ่หัวปลากังตายสองตัว
รูหนึ่งตัว
กระปูอีกแล้วกระปูอีกแล้วพ่อ
ปูตัวหนึ่งเนาะ
ระวังก้นระวังดากเขาว่า <laughs>
ปูหนึ่งตัว
อ้าวลังสุดท้ายก็บ่เตียวดอกพ่อแม่พี่น้องยังได้อยู่คือเก่า อืม
ขึ้นเนี่ย
โอ้ยเจ้าผูกเองตัวล่ะ นี่ระวัง ระวังเพิ่นหนีบนะแค่
เอาคือ บ่เห็นหง
<laughs> กระปู กระปูเอาใส่กระสอบซะก่อนมันจะสิบอก ใส่ใส่กระสอบก่อนโอ้ย ออกยากเลยเนาะ กัดกัดเลยอ้าว บ่ออกหรอกเอ้าเอ้า น้องสิจับซอยบ่ออกหรอก อ้าวเตรียมสัมภาระสิกลับบ้านกลับซ่องหลับพ่อแม่พี่น้อง
ได้เวลาสมควร
ในเวลาสมควรแล้วหอดรถพอดี มาเบิ่งแนวหมานเขาก่อนนะพอเอามาส่มเบิ่งก่อนนะ ใส่เวลาแค่สองชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าแต่สิบ่ได้กินอยู่เนาะ
อ้าว ก็ หวานหลายแนวอยู่พี่น้องเลย
นี่ปลา
ปลาก็ใส่สองชั่วโมง
ปลากังหมานปลากังเลยพ่อแม่พี่น้องหลายเติบอยู่จ้ะปลากังปลาซิ่วเขาปลาอันนี้ก็บ่หลายปานใดปลากังหลายกว่าแนวอื่น
ปลากังหลาย
อืม ได้หลายเติบอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง
มันจะเป็นโล
กระปูเฮาก็ได้เนาะ
ปูก็
กระปูกระปูยักษ์
อืมมันกัดกันบับบับ
<laughs> กระปูเลยสามตัวด้วยพ่อแม่พี่น้องไข่มดแดงก็ได้เอาหลายแนวได้หมดนี่ไข่มดแดงมื้อพอมีแต่ไข่งามๆเทออกให้เบิ่งแหน่เทออกให้เบิ่งแหน่งามๆจะเพิ่ง ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น ไข่มดแดงสวยๆเลยจ้าไข่มดแดง
อ่า
เฮาก็บ่ได้แย่ปานใด
มันคนได้แย่แย่ข้าวเดียว
แย่ข้าวเดียวหลายเติบอยู่ได้นั่น
กินข้าวแล้วก็มาแย่ข้าวเดียวก็พยายามถุง
ใส่ไว้ก็หิวข้าวพอดีจนบ่ายสอง แย่ไข่มดแดง ก็ได้หมานอยู่คือกัน แย่ไข่มดแดงข้าวหนึ่งกับว่ายามเมื่อ ของมาแตะผู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ของร้านแต่เสาผุนก็บ่ได้เอาใส่กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แง่บางหนึ่งหันเองหมานอยู่พ่อแม่พี่น้องหากินตามธรรมธรรมชาติก็พอได้กินอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับ
หน้าแรงมากอะนี่เนี่ยนี่ละหน้าแรงมาก
เออนานี่ก็บ่ทันมีเห็ดอ่ะเนาะก็มีนี่ล่ะหาไข่มดแดงหาปลาไปแน่เก็บผักแน่
พักกระไดจะกำเนี่ย
ผักก็บ่เอาออกมาโซ่ดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแม่นาในเด้อจ้า พอได้แจ้งเตือนแม่นะเนาะพอกับคลิปใหม่ๆ ว่าเมื่อใหม่มาเขาสิ พา ไปหาหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่แม่นาบ่มีหยังหลายให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเลยจ้า คลิปนี้ลาพี่ลาน้องแล้วจ้าพบกับแม่นาไม้คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ